สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Legend Sport หรือว่ากีฬาในตำนานนะครับ ที่คุณต้องรู้ในค่ำคืนนี้ ดูชัดๆนะครับ ตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ จะเป็นอย่างไรหากคิดแต้มต่อเกม โดยสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่าฟีฟ่านะครับ ยืนยันว่ายังคงต้องให้ฟุตบอลลีกภายในประเทศเล่นกันให้จบฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ แต่ย้ำว่าสิ่งสำคัญที่สุดในเวลานี้นะครับคือเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของทุกคน หลังเกมต้องระงับการแข่งขันออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับ เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในกรณีไม่สามารถเล่นให้จบซีซั่นนี้ได้นะครับ และต้องตัดจบไปเลยนั้น ทางยูฟ่านะครับได้มีแนวทางหาทีมที่จะผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้า โดยให้ยึดผลงานในฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งอาจจะใช้ระบบการคิดคะแนนแบบอัตราส่วนแต้มต่อเกม หรือเตะเพย์ออฟแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ โดยในระบบอัตราส่วนแต้มต่อเกมนะครับ จะเอาจำนวนแต้มหารด้วยจำนวนเกมที่ลงเล่นไปแล้ว ออกมาเป็นคะแนนเฉลี่ยนะครับ ยกตัวอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ โดยที่ลิเวอร์พูลมี แปดสิบสอง แต้มจาก ยี่สิบเก้า นัด หารแล้วจะได้ สองจุดแปดสาม แต้ม และถ้าคะแนนเท่ากันนะครับ จะดูต่อด้วยผลต่างประตูได้เสีย ดังนั้นนะครับ ถ้าใช้สูตรคะแนนต่อเกมนะครับ จะได้อันดับพรีเมียร์ลีกออกมาดังนี้นะครับ ตามตาราง position ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี้เลยนะครับ มากันต่อเลยนะครับ ท่ามกลางกระแสข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของฟิลิปเป้ คูตินโญ่ โดยสปอร์ตสื่อของแคว้นกาตาลุญญานะครับ ก็บอกว่าลิเวอร์พูลลงทุนติดต่อไปหาอีกฝ่ายเองเลยนะครับ เพื่อบอกว่าพวกเขาไม่มีความคิดที่จะเอาฟิลิปเป้ คูตินโญ่กลับมาเล่นกับทีมอีก ส่งผลให้เชลซีนะครับ มีแววที่จะได้ดาวเตะชาวบราซิเลียนไปร่วมทัพสูงพอตัวเลยนะครับ โดยสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ติดต่อไปหาฟิลิปเป้ คูตินโญ่มิดฟิลด์บาร์เซโลนานะครับด้วยตนเองของพวกเขาเพื่อบอกว่าไม่คิดที่จะดึงฟิลิปเป้ คูตินโญ่นะครับกลับมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่อย่างใดนะครับตามรายงานของสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของแคว้นกาลาตุนญานะครับ สรุปเลยนะครับสปอร์ตแฉว่าลิเวอร์พูลนะครับไม่สนใจที่จะกลับไปร่วมงานกับฟิลิปเป้ คูตินโญ่นะครับจนถึงขนาดติดต่อไปบอกแข้งชาวบราซิเลียนด้วยตัวเองเลยนะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้เชลซีนะครับมีโอกาสที่จะได้คว้าฟิลิปเป้ คูตินโญ่แข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีไปร่วมทัพอย่างสูงเลยนะครับก็น่าเสียดายนะครับ ฟิลิปเป้ คูตินโญ่ไม่น่าออกไปเลยนะครับ ไม่งั้นก็จะได้เป็นตำนานของลิเวอร์พูล ผมก็เป็นแฟนคลับเขามาตั้งแต่เขาย้ายมาแรกๆครับ ตอนนี้เขาย้ายมาจากอินเตอร์มิลานมาสู่ลิเวอร์พูลนะครับ มาเริ่มแรกก็ใส่เบอร์สิบเลย ด้วยสไตล์ของผมเขานะครับ ผมชอบมาก ผมหยองๆหยิกๆนี่นะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ มันเศร้าจริงๆ ที่ฟิลิปเป้ คูตินโญ่ไม่เป็นนักเตะของลิเวอร์พูลอีกต่อไป ก็ลองติดตามข่าวดูนะครับว่าเชลซีจะเอายังไง และนี่คือ Legend Sport นะครับ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มีลิงก์ให้ร่วมสนุก อย่าลืมเข้าไปกดแอดกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ